ใครกำลังมองหารถกระบะเอาไว้ขนของต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ Isuzu dmax Spark ตอนเดียวเครื่องยนต์ สามพัน เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบเอ็ด โปรโมชั่นของเราที่ สี่แสนเก้าพัน บาท เท่านั้นค่ะ รถสวยมากๆ มือแรกไมล์แท้วิ่ง หกหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยส่ง เจ็ดพัน บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ สวยจัดสวยจริงเสริมแหนบเรียบร้อยมีคอกพร้อมติดฟิล์มดำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในสปอร์ตนะคะเป็นเบาะหนังสีดำ กระจกปรับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก เครื่องเสียง standard เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีเต็มเลยนะคะ ขนของได้เยอะมีคอกพร้อมนะคะ คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ